ต้นไม้ก็แห้งเหี่ยวคุณพี่เพราะว่าหน้าแล้งเนาะ หน้าแล้งครับ ต้นไม้เพิ่นก็เป็นหน้าที่ว่าเพิ่นทิ้งใบเนาะ แต่ว่าเราก็ บ่อยากให้ต้นไม้เขานั่นนะอยากดูแลเขาไว้ครับพอให้เขาถึงหน้าฝนอีกรอบหนึ่ง ดูแลเพิ่นเอาใบไม้มาโปะเอาไว้นะครับผมก็เอาใบไม้มาทับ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 เอาไว้ มาเด้อพี่ถ้ามาแถวหนองกี่มาแถวโคราชก็โทรมาได้เด้อพี่เด้อ นะครับแวะมาเล่นน้ำน้องนะ มาหาน้องได้มาทำบุญมาอย่างมาวัดเนี่ย <laughs> พี่ดาวบอกที่รักจ๋า <laughs> คุณลูซี่ love love my friend ฮัลโหลคุณลูซี่ ฮัลโหล love you love you my friend thank you thank you พี่ดาคุยให้น้องหน่อย เพื่อน love มา พี่ love love คุณลูซี่ ฮัลโหลฉันอยู่นี่คุณลูซี่บอก อยู่ไหนอ่ะ My friend นี่ครับระบบฟงระบบไฟผมก็มาเดินมาทำใหม่นะครับ จัดใหม่ทำใหม่ กระโดดปังกบนะครับ เห็ดตรงนั้นแล้วก็มาตรงนี้เห็ดตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้นนะครับโดดไปโดดมาพวกนั้นแหละ ทำคนเดียวเนาะ สองที่สามที่คนเดียวดูแลคนเดียวอยู่นะ มวนกรุ๊ปนะครับ เดี๋ยวผมลงสักครู่เดี๋ยวผมจะขึ้นใหม่นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไล่ทั้งแปดรอบนะ <laughs> บ่ได้ไล่ที่หลายผมจะไล่แปดรอบมาเลย <laughs> เงือดไหลนะครับ ไล่แปดสิบแปดรอบเลย โอ้ยดูเบิกจันผาเปียง หยอกพอเอาเปาะเนี่ยเนาะ เงือดไหลนะครับ